สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อ เราควรรู้อะไรในตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนลองเลือกดูนะคะ จากกองที่หนึ่งฟูริน กองที่สองซินาโมโร กองที่สามคุโรมินะคะ ลองเลือกดูนะคะว่ากองไหน กองไพ่ไหนดึงดูดสายตาดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ แล้วเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ กองที่หนึ่งกันนะคะ เขาอยากจะบอกให้เราเนี่ยประคับประคองตัวเองเนาะนะคะ ในการมุ่งไปข้างหน้าสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะคะ บางครั้งเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ผ่านเข้ามานะคะเนาะเขาอยากให้เราอ่ะกลับมาทบทวนใจตัวเองค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการกันแน่ อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะมีความสุขกับมันนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าให้เราเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนคนที่กล้าในทำสิ่งกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะมุ่งไปข้างหน้านะคะ อย่างมีความสนุกสนาน มีความสุข enjoy กับทุกๆอย่างในปัจจุบันนะคะ แล้วก็อยากให้เชื่อว่า ทุกอย่างมันมีเวลาของมันค่ะ เวลาของชีวิตเราอาจจะไม่เหมือนของคนอื่น แต่ว่าสักวันน่ะ สิ่งเหล่านั้นน่ะ จะต้องเข้ามาในชีวิตเราในเวลาที่เหมาะสมแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนกองที่สองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะนะคะ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะทบทวนอะไรบางอย่างในใจตัวเอง ได้แน่วแน่ชัดขึ้น แล้วมันนะทำให้คุณน่ะเริ่มที่จะเห็นผลของการที่คุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปนะคะเนาะมันมีการที่คุณน่ะอาจจะยังคิดวนเวียนอยู่ในหัวสับสนว่าควรจะเอายังไงต่อนะคะ แต่เขาอยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ กับสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้ว ในตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรอะไรหลายๆอย่างมันกำลังจูนเข้าสู่ที่ของมันนะคะ คุณได้จัดการตัวเองได้อย่างดี จัดการอารมณ์ตัวเองได้อย่างดี แล้วทุกๆอย่างมันกำลังดำเนินไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ทำใจสบายๆ แล้วรอให้ perfect timing หรือเวลาที่เหมาะสม มันเป็นตามที่มันควรจะเป็นนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะสำหรับกองที่สามนะคะ เรามาดูกันเนาะ ตอนนี้คุณอาจจะทบทวนเรื่องราวบางอย่างถึงความต้องการบางอย่างของตัวเองนะคะ แล้วจริงๆแล้วอ่ะคุณมีความสามารถนะในการที่จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อะไรหลายๆอย่างกำลังเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งที่คุณพยายามมาทั้งหมดอ่ะมันกำลังมีการเริ่มเปลี่ยนไปและเริ่มเปลี่ยนมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ บางทีอ่ะอย่ามัวแต่คิดกังวลว่าจะทำยังไงดีให้มันเป็นไปได้นะคะ อย่ามัวแต่ขังตัวเองไว้ในความเชื่อเดิมๆว่าฉันทำไม่ได้หรอกนะคะ แค่ลงมือทำมันณตอนนี้นะคะ สิ่งต่างๆอ่ะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วมองว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างคู่ควรและเหมาะสมนะคะเนาะให้เชื่อในตัวเองหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ